ครับ ในห้วงเทศกาลปีใหม่ที่จะถึงนี้ ขอให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่ เชื่อมั่นในมาตรการรักษาความปลอดภัยห้วงเทศกาลปีใหม่ 2567 โดยหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 44 มีพื้นที่รับผิดชอบด้วยกันทั้งหมด 4 อำเภอ ดังนี้ 1. อำเภอสายบุรี 2. อำเภอไม้แก่น 3. อำเภอกระเพาะ และ 4. อำเภอทุ่งยางแดง หน่วยได้มีการจัดวางกำลังในการรักษาความปลอดภัยในพื้นที่ต่างๆ โดยการตั้งจุดตรวจจุดสกัด บนถนนสายหลักสายรอง จัดชุดปฏิบัติการจรยุทธ์ควบคุมพื้นที่ เส้นทางการเดินทางของพี่น้องประชาชนในเขตเมือง พื้นที่เศรษฐกิจ ชุมชน และตั้งจุดตรวจบริการประชาชนเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนที่สัญจรไปมาร่วมกับหน่วยงานในพื้นที่ตามจุดต่างๆ
สวัสดีค่ะ เนื่องในวันปีใหม่ไทย ขอให้พี่น้องประชาชนมีสุขภาพที่แข็งแรง และเริ่มต้นปีใหม่ด้วยความสุข ความสำเร็จและความเจริญรุ่งเรืองค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีครับ ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่นี้ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกท่านเคารพนับถือ โปรดดลบันดาลให้เพื่อนพี่น้องและครอบครัว มีแต่ความสุขความเจริญ กึ๊ดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนา ขอให้ชีวิตในปีหน้ามีแต่เรื่องราวที่ดี คนตังปุ้นก็ขอให้มีความสุขดี คนตังนี่จะดูแลด้ามขวานให้ท่านเอง สวัสดีปีใหม่ 2567 ครับ
ปีนี้ครับ ปีใหม่ปี 2567 ผมก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับ และก็พี่น้องบ้านเฮานะครับ อยู่ดีมีแฮงนะครับ ความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข้อย่าให้มีนะครับ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมาดปรารถนาทุกประการนะครับ สำหรับพี่น้องที่จะเดินทางไปเที่ยวนะครับ หรือว่ากลับบ้านนะครับ ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับ ทุกผู้ทุกคนนะครับ ปีใหม่ปี 2567 นะครับ ก็ขอให้เป็นปีที่ดีตลอดปีและตลอดไปครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขออนุญาตอวยพรวันขึ้นปีใหม่ 2567 ขอบารมีสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย และคุณพระศรีรัตนตรัย ขอให้ประชาชนชาวไทย พบเจอแต่ความสุข ความเจริญ ขอให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีแรงที่จะทำสิ่งต่างๆ ในปี 2567 พบเรื่องราวดีๆ ตลอดปีตลอดไปค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ